ทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนอ่ะเรามีโอกาสได้ลงพื้นที่ชุมชนศูนย์แพทย์พัฒนานะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยากเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาเนี่ยเป็นสถานพยาบาลนะคะเกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขทั้งทางกายและใจ เพราะในอดีตนะคะโรงพยาบาลใครแบบชาวบ้านประชาชนจะไปโรงพยาบาลทีเนี่ยมันก็ยากลำบากอะทั้งการเดินทางอะไรต่างๆอะค่ะ ท่านเลยโปรดเกล้าพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสรรคลินิกนี้ขึ้นมาค่ะและเปิดให้บริการกับประชาชนตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นมา แล้วในช่วงที่การเปลี่ยนผ่านของชุมชนนะคะด้วยความที่พื้นที่ตั้งคลินิกตรงนั้นน่ะมันเป็นบ้านเดิมของชาวบ้าน มันก็ต้องมีการจัดสรรการจัดการอะไรต่างๆเนาะเขาก็ได้เล่าถึงพระราชดำรัสที่มันยังคงอยู่ในใจอยู่ในความทรงจำของพวกเขาอะค่ะว่าในหลวงมีคำสั่งว่าทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน ซึ่งเขาชาวบ้านเขารู้สึกว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าท่านห่วงใยประชาชนจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอีกปัญหาหนึ่งที่มันเป็นข้อสังเกตบางอย่างของชุมชนนะคะว่าการดำเนินการที่เกี่ยวกับการใช้พื้นที่ส่วนกลางของชุมชนนะคะเริ่มมีระเบียบระบบออกมาใหม่ในการเก็บค่าธรรมเนียมที่ผิดปกติ คือมันก็เป็น issue อยู่ในชุมชนตอนนี้ว่าจะทำยังไงดีอะค่ะเพราะว่าด้วยค่าใช้จ่ายที่เป็นระเบียบใหม่อะค่ะมันสูงอะซึ่งเขาเกิดความสงสัยและไม่แน่ใจว่าเป็นนโยบายจากส่วนใด การพูดคุยและสะท้อนข้อมูลนี้อะค่ะเราไม่ได้มีเจตนาในเชิงตำหนิอะไรนะแต่เราเห็นว่ามันเป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนที่ยังคงเคารพรักและศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์และต้องการให้สิ่งที่พระองค์ทรงตั้งใจไว้ยังคงดำเนินอยู่ตามพระราชปณิธานนั้นนะคะถ้ามองในภาพกว้างอะเรื่องนี้มันอาจจะเป็นโอกาสให้เราทุกคนได้ฉุกคิดนะคะและตระหนักว่าในกระแสข่าวสารมากมายในปัจจุบันอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จก็ตามอะเอาจริงๆนะความรู้สึกเราเองเรารู้สึกว่ามันไม่มีใครรู้หรอก สิ่งสำคัญคือการมองเห็นเจตนารมณ์ที่แท้จริงที่ทรงทำเพื่อประชาชนมาโดยตลอดหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามองว่าเป็นความเดือดร้อนอ่ะอาจจะไม่ได้เกิดจากคำสั่งโดยตรงก็ได้อ่ะแต่อาจเป็นเรื่องของระบบหรือกระบวนการในระดับปฏิบัติการและในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะพระราชดำรัสที่ว่าทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนอ่ะยังคงเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของผู้คนนะคะแบบที่สัมผัสได้อ่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในชุมชนนั้นอ่ะแต่เราสัมผัสได้เลยอ่ะว่ามันเป็นถ้อยคำที่ เขายังคงที่มันประทับอยู่ในใจพวกเขาจริงๆอะค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้จากการได้พูดคุยกับผู้คนนะผู้คนในชุมชนนะคะพอเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า ตรงเนี้ยก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมไป เราทุกคนล้วนเป็นชาวเน็ตเนาะเราก็จะเห็นข่าวอะไรมากมายไปหมดอะหลายคนก็รีบตัดสินแต่เรื่องนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้รีบตัดสินหรือเหมารวมว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นเพราะเบื้องบนจริงๆอะ เขาแยกแยะได้เขาฉุกคิดว่าระหว่างพระราชดำริกับการบริหารจัดการในระดับปฏิบัติการอะอาจมีข้อจำกัดของระบบอยู่บ้าง เขายังคงมีความศรัทธาความรัก และเชื่อว่าในหลวงอะท่านคงไม่ให้ประชาชนลำบากอะมันเป็นถ้อยคำแห่งศรัทธาแล้วสะท้อนให้เห็นปัญญาในเชิงวิเคราะห์อะค่ะพวกเขาไม่ได้ตั้งคำถามด้วยความโกรธอะค่ะแต่ด้วยความหวังว่าสิ่งที่ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้อะยังคงสืบสานต่อไปอย่างถูกต้องจริงๆอะ วันนี้เป็นวันที่คนไทยทั่วประเทศต่างร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระราชินีนะคะเราเลยอยากเล่าเรื่องนี้ค่ะเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศาทุกพระองค์ที่ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อความสุขของประชาชนเราก็เลยอยากจะย้ำเตือนให้คนไทยอ่ะระลึกถึงหัวใจของสถาบันที่มุ่งมั่นจะให้ประชาชนอยู่ดีมีสุขอย่างแท้จริงและเป็นการสะท้อนว่าพระมหากรุณาธิคุณไม่ได้จบลงเมื่อวันเวลาผ่านไป แต่ยังคงปรากฏอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนในทุกพื้นที่ ในห้วงเวลาแห่งการไว้อาลัยเนี้ยค่ะ การพูดถึงเรื่องนี้จึงเป็นการถวายความเคารพด้วยความสงบและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไม่ใช่เพียงเพื่อระลึกถึงนะคะ แต่เพื่อให้เราทุกคนตระหนักได้ว่าพระราชปณิธานที่เราทุกคนควรสานต่อด้วยความเข้าใจและปัญญาของเรา เราว่าอันเนี้ยมันคือการรักษาสถาบันที่แท้จริง ไม่ใช่การออกมาปกป้องที่เราก็งงเหมือนกันว่า ปกป้องจริงเหรอโหนไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้พยายามยกย่องเกินจริงหรือหาผลประโยชน์ในพระนามของพระองค์ แต่เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มาจากประสบการณ์จริง และเป็นความจงรักภักดีที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่เพราะความกลัวค่ะ เรามองว่าอันเนี้ยคือรูปแบบของการปกป้องที่งดงามที่สุดเลย เป็นการเคารพที่รู้เท่าทันจริงๆอะเราเลยอยากชวนให้ทุกคนนะคะ ลองพิจารณามุมนี้ของสถาบันนะคะ มุมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองไม่เกี่ยวกับภาพลักษณ์แต่เกี่ยวกับความรักที่ยั่งยืนกว่าชีวิต ท่านสวรรคตไปหลายปีแล้วนะคะ แต่มันยังมีหลายอย่างที่มันยังประทับอยู่ในใจของผู้คน ถ้าใครที่อยากปกป้องสถาบันอย่างแท้จริงอะค่ะ บางทีสิ่งที่เราควรทำอะคือไม่ใช่การโต้แย้งหรือเอาท่านมาโหนอะแต่คือการเข้าใจเจตนารมณ์และสานต่อความดีนั้น ไม่อย่างนั้นนะ เราจะกลายเป็นเครื่องมือของคนที่มาหาผลประโยชน์จากเรื่องพวกนี้อะค่ะ